นะครับ มันจะมีความทับซ้อนกันอยู่นะครับ แต่ไม่ได้เหมือนกันทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจำให้ได้ทั้ง S curve ทั้ง New S curve แล้วก็ สิบสอง การลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายของ EEC ด้วย สิบสอง การลงทุนในอุตสาหกรรมเป้าหมายของ EEC ได้แก่อะไรบ้างนะครับ ก็ได้แก่ หนึ่ง ยานยนต์สมัยใหม่นะครับ ยานยนต์สมัยใหม่ ยานยนต์สมัยเก่าก็คือ ยานยนต์ที่ใช้ไอ้น้ำไอ้น้ำมันเก่าไปนะครับ ก็คือยานยนต์ที่ใช้ รถยนต์สันดาปนะครับ ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงจากฟอสซิลนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ทำลายชั้นบรรยากาศของโลกสูงมากนะครับ แล้วก็มันไม่สอดคล้องกับ เอส ดี จี นะครับ เพราะฉะนั้น ภาคธุรกิจต่อไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของยานยนต์ไทยเนี่ยเป็น มีเขาเรียกอะไร มีรายได้จากการส่ง อุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ ออกไป เป็นสินค้าส่งออกเนี่ยอันดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่ใช่รายได้ อันดับหนึ่งของประเทศนะครับ รายได้อันดับหนึ่งของประเทศได้จากการท่องเที่ยว แต่ถ้าสินค้าการ สินค้าส่งออกอันดับหนึ่งเนี่ยก็เป็นรถยนต์นะครับ แล้วก็เป็นรถยนต์สันดาป เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงของสันดาปเนี่ยเราเป็นพระเอกนะครับ แต่พอมารถยนต์สมัยใหม่นะครับ ไทยก็กำลังร่วมมือร่วมกลุ่มกันอยู่นะครับ กับจีนบ้างกับอะไรบ้างนะครับ ในการที่จะเป็นเจ้าแห่งอาเซียนนะครับ ในเรื่องของการส่ง ยานยนต์สมัยใหม่ ออกสู่ตลาดโลกเช่นเดิมนะครับ ก็ไม่อยากให้มันจอดอยู่เพียงแค่ รถยนต์สันดาปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ เวียดนามนะครับก็พยายามที่จะเร่ง ที่จะเป็นเจ้าตลาดแทนเราให้ได้นะครับ ต่อไปสองก็คืออิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะนะครับ แล้วก็สามการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ สี่การแปรรูปอาหาร ห้าการท่องเที่ยวรายได้ดีและ เชิงคุณภาพนะครับ แล้วก็หกนะครับหุ่นยนต์ เจ็ดการบินและโลจิสติกส์ แปดการแพทย์ครบวงจรนะครับ ข้าวเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ สิบดิจิตัล สิบเอ็ดการป้องกันประเทศ การป้องกันประเทศเนี่ยมันไม่มีใน อ่า S curve นะครับ สิบสอง การพัฒนา บุคลากรนะครับ แล้วก็การศึกษา ยานยนต์สมัยใหม่ อิเล็กทรอนิกส์ การแพทย์และการเกษตรเทคโนโลยี แปรรูปอาหารท่องเที่ยว หุ่นยนต์ ยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ เกษตร แปรรูป ท่องเที่ยว หุ่นยนต์ นะครับ จำทีละฝั่งก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปท่องจำทีเดียวเนี่ยจำไม่หมดนะครับ ยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ การเกษตร แปรรูป ท่องเที่ยว หุ่นยนต์ แล้วก็บิน หมอ เชื้อเพลิง บินหมอเชื้อเพลิง ดิจิทัล ป้องกัน แล้วก็คน นะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของอุตสาหกรรม สิบสอง อุตสาหกรรมเป้าหมายของ EEC นะครับ ก็สำหรับในส่วนของสรุป EEC นะครับ ก็คงจะมีเอาไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวเนื้อหาอื่นๆ ผมก็จะ ทยอยนะครับ ทยอยสรุปลงไปให้กับ ทุกท่านในกลุ่มกลุ่มเฟซของเรานะครับ แล้วก็ คงจะเป็นอาทิตย์ ถัดไปนะครับ เราจะมาทำข้อสอบกันต่อนะครับก็สำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ